ต่อ อี พี สองด้วยครับบัดนี้ครับผมบัดนี้ ตอนนี้ไปเข้าห้องน้ำมากครับผมพี่น้องครับผม ต่อ อี พี สองด้วยครับเด้อ ต่อ อี พี สองครับผมบัด สีขามไปฟังเล่านะครับผมบัดนี้ครับผม นี่คือ อี พี สองนะครับเด้อ ไปเข้าห้องน้ำมากนะครับผมพี่น้อง เดี๋ยวพอกันฟังหนุนนะครับเด้อ ก่อนที่ก็ขอกราบพระก่อนครับพี่น้องครับผม ศาลพ่อปู่ภูภูสูง ศาลเจ้าพ่อภูสูง สาธุเด้อสอดปกปากรักษาครับผม ลูกหลานที่ขามไปเที่ยวฟังเล่าด้วยครับเด้อ ขอให้คุณพ่อล่อหาเสด็จพ่อล่อหา แล้วก็ ศาลเจ้าปู่ภูสูงเด้อสอดปกปักรักษาปกปักคุ้มครอง ให้ลูกเดินทางไปไสกันตลอดปลอดภัยนะครับเด้อทุกคนครับผม ไปน้ำการแปดคนครับผมพี่น้อง ให้เจ้าพ่อกับปกปักรักษา ให้เดินทางไปไสกันตลอดปลอดภัยครับผมจงมีแต่ความสุขครับผม ความเจริญเด้อมือนี้มาบอกกล่าว ศาลเจ้าพ่อ ให้เจ้าพ่อนี่ล่ะปกปักรักษานี่ครับผม ลูกจะเดินทางไปฟังเล่ากับปกปักรักษาเด้อพ่อเด้อสาธุ ไปพี่น้องครับผมบ่านนี้ พอกันฟังเงินนะครับเด้อพี่น้องครับผม หมูปิ้ง Fc ครับผมพี่น้องครับผม มาจากฝั่งลาวด้วยครับเด้อพี่น้องก็ออกมาทางนี้นะครับเด้อพี่น้องครับผม พี่น้องทางลาวออกมาจะมาทางนี้ครับผม แล้วก็มาที่ก็ไปอุบลราชธานีไปอำเภอพิมูลครับผมพี่น้อง ก่อนที่เข้าไปกับมาแลกกันเด้อค่ะเด้อครับผม แลกเงินกีบเพิ่นว่า จังสิบ่ถือพ่อค้าแม่ค้าเอารัดเอาเปรียบเพิ่นว่า ถ้าไปใส่เงินบาทมันเดี๋ยวเขาก็สิสิแพงครับผมพี่น้องอืม แลกเงินบาทก่อนครับผม โอ้ขนาดทั่วขนาดนี้ใหญ่แห้งครับผมพี่น้อง ขึ้นมาล่อขามแดนครับผมพี่น้องครับผม ขนาดทั่วครับผมพี่น้องครับผม ฝากพ่อแม่น้องติดตามนี่นะครับเด้อครับผมสิไป มองไหนแน่ๆกับฝากพ่อแม่เราติดตามนี่นะครับเด้อพี่น้องไทยเฮาจะลงไปเที่ยวลาวหลายหลายครับผมพี่น้องครับผม มาแต่ข้องสามตอนนี้อีเทิร์นนี่ อืมนออีเทิร์นเนี่ย
ปิด
เขาถ่าถ่าไปเส้นฟังเขาเลยบ่นี่ฮะ อยู่อยู่ไทยได้เส้นอีกบ่นี้ถามไปเส้นพุ่นเลยบ่
แม่น
โอ้ได้หนังสือแล้วก็อ๋อออกหาไม่นี่บ่
ข้าวกันมาเขาแม่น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 
เขาว่าลอดใต้อุโมงค์นี่บ่
แม่นแม่นแม่น
โอ้ยเห็นแต่ในโทรทัศน์ เขาลอดใต้อุโมงค์กันนะ เห็นในโทรทัศน์เออ
เดี๋ยวต้องไปนี่เดี๋ยวไปรอใต้อุโมงค์นู่น
โอ้
ยางยางยางไปรถ
โอ้ยังไปโหลดเนาะเดี๋ยวถามหมู่กัน อืม พวกนี้ไงขนาดนั้นเนาะ มออีเทิล เฮ้ยถือเงินแสนนะ มาลาวถือเงินแสนตัวเนาะ เออ <laughs> เออ
ไปเส้นไหนกูก็เลย โอ้ยสิไปไสอีกเนาะบัดนี้
ไปห้องน้ำเนี่ยไกลเติบเด้ เหมือนเขามาถามว่าทั้งนั้นได้ยังไง
ไปใส่
เดี๋ยวนี้
อยู่บ่
ไปเด้อดิอันทั่วเพื่อนนี่เขาเนี่ยเฮา อืม ไปก่อนแล้วเนี่ยทั่วเพื่อนใหญ่เนี่ยเพิ่นสิกวดเทียนี่ เออ ลงแล้วครับผม โอ้ ครับผม
ยังไปวันไหน
ไปลงทะเบียนมองตู้หนึ่ง
แป๊บนึง ลงทะเบียนตู้หนึ่งข้างคุณบอก
เออ เออ
โอ้คุณพ่อ นี่
ไก่มันบ่บอกบ่ซั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต่อคิวละค่ะ ต่อต่อคิวที่กับคน
ครับผม อืม อืมเขาก็ลงเขาไปน้ำคือกันเลย <laughs> เออเขาว่าแต่สิลงแต่เฮาเว้ย
เดี๋ยวมีอย่างสวยอ่ะ แม่ลูกสองเลย แม่จะวิ่งมีมัน
ครับผม ครับขอบคุณครับผมเอาเลยครับผม
สมัครเสร็จแล้วเหรอครับ
เสร็จแล้วครับผม เข้าไปเลยใช่ไหม
ไปข้างในเลยครับ
โอเคครับผม ตรวจนะครับเด้อ
ที่ทัวร์เขาต้องมาทำให้เราซื้อมันมาจาก
เออ เออ ครับผม อ๋อ หลังมาจะไปหาก่อน <laughs> มาเคย ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับผมขอบคุณครับผม
ห้องน้ำ ข้างนอก 刚结婚我困的是。
แกแล้วกันเบิดแล้วบ่
เป็นไงล่ะสู้ตาย
เดี๋ยวต้องรอเดี๋ยวเราไปทีเดียว ไปให้อุโมงค์ เดี๋ยวเราไปทีเดียว แล้วก็เปิ้ล ครอบครัวตัวครอบครัวตัวดำ รถไปว่าแกตัวดำครอบครัวตัวดำดิ
ลง
ไอ้หกไอ้คันละสามร้อยเก้าร้อย
สุดท้ายอ่ะ บอกเลยเหมือนกินข้าวอ่ะคนสุดท้าย คนสุดท้ายคนสุดท้ายล้างจาน
ไปถ่ายรูปกันก่อนนะล่ะ ไปตรงไหนดาวไปถ่ายรูปอยู่นั่น ไปรอครอบครัวตัวกลมก่อน ดีใจไหมหนูเคยมาได้ไหมครับ
ทำไมยังไม่ไปอ่ะ
หนูเคยมาตอนเด็กน้อย เดี๋ยวรอครอบครัวก่อน
แต่ไม่อยากไปเราอ่ะ
ทำไมแกช้า ก็ฝนตกลงน้องมาเหรอ
คิวตั้งนาน มาฝั่งนี้มาทาง โยมมาฝั่ง
จริงๆเขาน่าจะ เขาน่าจะเขียนป้ายว่าอันเนี้ย
เออใช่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  แล้วพวกทัวร์ใหญ่ก็หลงเหมือนกันก็มันทางเรา <laughs> นี่นะเข้ามาก่อนทัวร์ ทัวร์ก็หลงเหมือนกันด้วย ทัวร์ทัวร์ใหญ่ก็หลงเหมือนกัน
ทำไมมันต้องไปทำข้างนอกเนาะ
โอ้ มันกระทั่นตัวนี้
อะไรนะอะไรนะ ครบยังครับ น้องครบแล้วใช่ไหมฮะ
ครบแล้วใช่ไหม
เฮายางไปเลยไป
ไปคำบานิสิรอดใต้อุโมงค์เนื้อบานเลย
เอาเน็ตมันหลายมันหลายกว่านี้วันนี้มันหลาย
นี่ประธานมาเขาไปหนีบ่
แม่นค่ะ
อืม เออ เป็นคนนะครับ บ้านเฮา บ้านเฮาเพิ่นเอิ้นรถสุกบ้านฟังนี่เพิ่นเอิ้นล้อเด้อครับเด้อเด้อ บ้านเฮาเอิ้นรถสุก <laughs> เราต้องไปเส้นนี้ก่อนเด้อครับเด้อพี่น้องครับผม นี่ครับผม ด่านสากลวังเต่า มาหอดมาถึงแล้วเด้อด่านสากลวังเต่าพี่น้อง ขอหยุดคลิปเพียงแค่นี้กันอีกก่อนนะครับเด้อไปเส้นหนังสือครับผม
ครับแปดแปดห้าหก
ขามมาเลยด้วยครับเด้อบ้านพี่น้องครับผมออกมาจากฝั่งเลยครับผม เออข้ามด้านล่างมาแล้วพี่น้องครับผม รอไปขึ้นรถครับผมพี่น้อง ข้ามด้านล่างมาแล้วครับพี่น้องครับผม รอทางขึ้นรถครับผมเดี๋ยวนี้ กลับมาหอดแล้วเด้อพี่น้องเด้อมาหอดแล้วครับผมฝั่งลาวครับผมพี่น้องครับผมพี่น้อง
ไปตามหา
เออ โอ้ รถกรุงเทพปากเซครับผมเนี่ย ต้องมาปั๊มเหมือนกันนะครับผมพี่น้องครับผม กรุงเทพปากเซครับผมพี่น้อง อ่า
ที่กินเงินเดือนร้อย
ถ้าใครมีรถยนต์ก็ข้ามมาฝั่งนี้เลยนะครับผม
เน้นเดินร้อน
ข้ามทีนี้ออกฝั่งนี้เลยครับผมพี่น้องครับผม อ่าอันนี้รถจำปาสักครับผมพี่น้องครับผมฮุนได ฮุนไดจำปาสักครับผม ฝั่งนี้ก็จะมีร้านขายโทรศัพท์ครับผมขายแลกเปลี่ยนเงินครับพี่น้องครับผม รอขึ้นรถนะครับผม ไปเลยนะครับเด้อพี่น้องครับผมบานนี้ โอ้ทะเบียนสวยครับผมนี่แปดห้าหกครับผมพี่น้องครับผมเด้อครับเด้อ ซื้อเอาเด้อครับพี่น้องเด้อครับเด้อครับผม โอ้ได้ขึ้นรถงามครับผม โอ้ ได้ขึ้นรถงามครับผม นี่ครับผม นี่ด้านว่างเตาเด้อพี่น้องเด้อครับผมบานนี้
อันนี้น้องอันนี้ต้องติดตัวไหม
ไม่ต้องค่ะไม่ต้อง
ขึ้นรถนะครับเด้อบานพี่น้องครับผมมา ขึ้นแล้วนะครับเด้อก็บอกอยู่ตัวว่ามันในโรงแรมก็มีในรถมันก็ต้องมีอยู่แล้ว
เออ
ไปพี่น้องไปเที่ยวด้วยกันมาครับผมบัด
หัวเอกสารมา
อืมตลาดวังเต่า
เก็บไว้ให้หมดแล้ว
ก็อยู่น้ำเพลิน
ไปเลยครับเด้อบานนี้ ฟังเล่าแล้วครับผมบานครั้งแรกครับผมพี่น้อง ครั้งแรกนะครับเด้อ ด้านเก็บเงินนะครับเด้อครับผม
เฉพาะไปนี่ก็หาด้านครับตามเก็บ
โอ้เลย อันนี้ด้านเก็บเงินครับผมพี่น้อง
ไงเพิ่นมีแคนด้วยนะ
เก็บเงินครับผมลาวครับผมพี่น้องครับผม
อันนี้ใครเคยมาบ่อยแล้วครับ
บอมีไผเคยมาหรอก
อ๋อยังไม่มีใครเคยมาบอก
ยังไม่เคย
โอเคครับครั้งแรกครับ
ครั้งแรกเลย
อันนี้เมืองเข้าเข้าเขตเมืองโพนทองครับ
อืม ผู้สลาวกันจังหวัดละบ่ว่าต้องข้ามสะพานก่อนไหมบ่
อ๋อย่างย่างครับย่าง
อ๋อ
ข้างหน้านี้บ้านวังเต่าเมืองโพนทองครับ
สังเกตจะมาฟังเล่าด้วยพี่น้องเด้อสีมืองัวควายย่างตามถนนนะครับผมทางด่วนครับผม นี่คือทางด่วนบ้านเฮาเด้อครับผม
กินข้าวกินกันแล้วครับ
กินบัตรมาเรียน
อืม
ใหญ่ใหญ่เป็นมาทันบัตร
รถหรูครับผมพี่น้อง
ตาเด้